ที่รอเวลามานานพอสมควรคู่นี้ครับผู้ใหญ่สุเทพ
ว่าไป
ชิงที่สามประเภทขอไข่ห้าสิบห้าฝีพาย ออกมาแล้
รอมานานไม่เสียการทรงตัวไม่เสียระบบไม่เสียระเบียบร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเป็นการพายเรือชิงที่สามเรือห้าสิบห้าฝีพายร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพญาชาละวันสิงห์โอหนึ่งร่องน้ำแดงพายบนกับร่องน้ำนวลเรือดีไม่ธรรมดาสิงห์ปทุมวัดฉางปทุมธานีจากจังหวัดปทุมธานีธนายโชคชัยอ่างแก้วเจอกับเรือนายกบุญมีแก้วกำพลตำบลไผ่ขวางต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างซัดกันมาประเภทขอชิงที่สามห้าสิบห้าฝีพายผ่านมาร้อยห้าสิบเมตรแรกดูตอนต่อไป
ว
เอาแล้วครับประมาณสามร้อยสี่สิบเมตรสนามนี้บอกว่าสนามตันๆครับแม่สนามป่าสักบอกว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีพญาชนวันสิงห์ลีโอภายแรงแซงนี้จะหนีรอดปลอดภัยเมื่อสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมจะสร้างความปวดเสียนเวียนเก้าให้กับพญาชาละวันได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างซัดต่างคนในบทต่างคนในเบียดมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงชาละวันชาละวันจะหนีจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
ไม่รู้ว่าชาละวันจะหนีพ้นหรือไม่พ้นพ้นหรือไม่พ้นเอานะเว้ยสิงห์ประทุมสิงห์ประทุมหลังจากที่พักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยสิงห์ประทุมร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินสิงห์ประทุมเริ่มจะผายแรงเริ่มจะผายแรงจะแสงมาจะแสงมาแต่ชาละวันหรือว่าพญาชาละวันพญาชาละวันใหญ่พญาชาละวันหนึ่งหรือของของท่านนายกบุญมีเริ่มจะไล่บี้เริ่มจะไล่บี้ไล่เบียดแล้วเว้ย
ร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายเอาละโว้ยพญาชาละวันเคาะไล่เบียดกันมาเคาะไล่เบียดกันมาสิงห์ปทุมได้ท่าได้ทีดีกว่าเอาละเว้ยตาชายเคาะดีตาชายเคาะดีสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมเคาะดีชาละวันไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาหมดไปหมดหมดไปหมดหมดหมดว่าแล้วไม่ไหวครับ ถอดใบพายวางพายหน้าตักองค์ตรงมาลงมาต้มปล่อยให้เรือสิงห์ปทุมไหลเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการยกธงน้ำเงินครับสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมครับชนะในเที่ยวนี้
ก็เรียกว่าบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ทั้งคู่